สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผม Sunzerday ก็อยู่กับ FC Online เช่นเดิมแล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการรีวิวแผนจากทางบ้านกันเลยครับ ก็ทีมนี้เป็นฟูลบาร์เซโลนาฟูลบวกแปดนะไม้ระบบ สี่ สี่ สอง หรือ สี่ สอง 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 ครับ คือเขาให้ผมจัดแผนให้นะครับเขาอยากได้แผนหน้าคู่แล้วก็เป็นแผนเนี่ยแหละครับแล้วก็ให้แบบนักเตะหาช่องนะครับผมแทงทะลุช่องอะไรประมาณนี้นะครับโอเคมูลค่าทีมอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ล้านล้านไปเลยครับส่วนค่า พี อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้า ครับเป๊ะๆเลยนะทีมนี้ส่วนทีมนั้นเลยก็จะเป็น โอ อ บวกสี่ส่งสั้นบวกสามควบคุมบอลบวกสามครับส่วนฟีเจอร์ก็จะมีเลี้ยงบอลความเร็วบวกสองยิงโค้งบวกหนึ่งครับอันแรกอันที่สองก็จะเป็นยืนตำแหน่งกับจบสกอร์บวกสองครับส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นส่งสั้นควบคุมบอลบวกสองแล้วก็คล่องตัวบวกหนึ่งนะครับตามนี้เลยก็ถือว่าโหฟีเจอร์นี่อย่างเยอะเลยนะน่าจะแทบครบทุกตัวไหมเนี่ยครบทุกตัวครบสิบเอ็ดตัวจริงเลยครับโอเคเลยมาก็มาดูที่ตัวแรกกันเลยครับเริ่มจากหน้าเป้าแล้วกันนะครับสองคู่นี้นะครับก็จะเป็นสเมลเอโตเป็น บี เจ เอ็น เอ็ม บวกแปดคู่กับอองรีเป็น บี ซี ยู บวกแปดไปเลยก็ที่เด่นสุดของอองรีก็จะเป็นสปีดต้นครับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดไปเลยลองมาเป็นความเร็วกับจบสกอร์หนึ่งร้อยห้าสิบสุดยอดครับส่วนเอโตเนี่ยที่เด่นสุดก็จะเป็นจบสกอร์หนึ่งร้อยห้าสิบสองไปเลยครับโอ้โหสุดยอดครับประมาณนี้ประมาณนี้ส่วนนิสัยที่มีอยู่ก็มีตามนี้ครับทั้งคู่ส่วนราคานะครับเอโต้อยู่ที่ สามสิบเอ็ด ล้านล้านครับส่วนอองรีอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดแปด ล้านล้านครับปีนะครับก็ แอล เอ เอ็ม นะก็จะเป็นโรนัลโญ่เป็น บี เอ็ม ดี แอล บวกแปดส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นเมสซี่เป็น บี ซี ซี บวกแปดที่เด่นสุดของเมสซี่ก็จะเป็นนี่แหละจบสกอร์หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดไปเลยโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ ส่วนโรนัลโญ่ที่เด่นสุดน่าจะเป็นเลี้ยงบอลควบคุมบอลครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับเอาเรื่องอยู่นะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเฟี้ยวแค่ไหนครับคู่นี้นะส่วนนิสัยที่มีอยู่ก็มีตามนี้เลยครับเขาใส่ยิงไกลมานะก็น่าจะเน้นยิงไกลด้วยครับส่วนราคาโรนัลโญ่อยู่ที่ สิบหกจุดห้า ล้านล้านส่วนเมสซี่อยู่ที่ สามสิบจุดเจ็ด ล้านล้านครับคู่กลางรับนะครับก็จะเป็นชาบีเอนเดสครับเป็น บี บี ดี โอ บวกแปดคู่กับเซเกลบูสเกตครับเป็น บี ดี ซี บวกแปดที่เด่นสุดของบูสเกตนะครับน่าจะเป็นส่งสั้นนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดส่วนชาบีเอนเดสเนี่ยก็จะเป็นคู่คุมบอลกับส่งสั้นนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองไปเลยเอาเรื่องเลยครับผมนะครับคู่นี้ตึงๆเลยนะครับน่าจะลงตัวอยู่ครับผมส่วนนิสัยที่มีอยู่ก็มีตามนี้เลยครับส่วนราคาครับชาบีเอนเดสอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านล้านเลยครับส่วนเซเกบูสเกตอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ล้านล้านครับมาดูเกมรับครับเริ่มจากคู่เซนเตอร์ครับก็จะเป็นมาร์คบาธาครับเป็น บี ซี ยู บวกแปดคู่กับมาร์เซโนเป็น บี จี อาร์ ยู บวกแปดที่เด่นสุดของมาร์เซโนครับก็จะเป็นส่งสั้นครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับรองมาเป็นบล็อกตัวเข้าปะทะเข้าสกัดนะครับส่วนมาร์คบาธาที่เด่นสุดก็จะเป็นส่งสั้นเหมือนกันครับหนึ่งร้อยสี่สิบสามก็โหฟูลบาร์เซโลนานี่คือแบบคะแนนบวก boost ส่งสั้นได้เยอะเลยครับผมนะสุดยอดจริงๆครับก็ตามนี้นะความเร็ว speed ต้นก็มาร์คบาธาก็จะดีกว่ามาร์เซโนนะครับประมาณนี้ ส่วนนิสัยที่ไม่อยู่นะก็มีตามนี้เลยครับส่วนราคามาร์คบาธาอยู่ที่ตีไปเจ็ดล้านล้านส่วนมาร์เคโนอยู่ที่สิบสองล้านล้านครับผมแบ็กซ้ายนะเป็นจอร์ดี้บาร์เป็น บี ซี ยู บวกแปดส่วนแบ็กขวาเป็นเซกี้โรเบโตนะเป็น บี จี อาร์ ยู บวกแปดก็ที่เด็ดสุดของจอร์ดี้บาร์ก็จะเป็นความเร็วนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าไปเลยส่วนโรเบโตก็จะเป็นเข้าปะทะเป็นความเร็วเหมือนกันครับหนึ่งร้อยสี่ สี่สิบสี่ ตึงๆครับ ส่วนนิสัยที่มีอยู่นะครับก็มีตามนี้แล้วทั้งคู่ ส่วนราคาจอร์เดียบาอยู่ที่ สิบสาม ล้านล้านส่วนสกี้โรเบโตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดแปด ล้านล้านครับผม แล้วผู้สาบตัวนะครับก็จะเป็นเทอร์สเตอร์เกนเป็นปี ยี่สิบ เอ นะครับบวกแปดที่เด็ดสุดก็จะเป็น จี เค ปริยาร้อยยี่สิบสามนะก็เป็นตัวร้อย พี นะ stat ก็จะไม่ได้เวอร์มากครับส่วนราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านครับประมาณนี้ ส่วนตัวสำรองก็จะมีตามนี้นะเนมาเปโดครับยายาตูเร่ครับราคิติชเปอร์ตีปูโยแล้วก็เนโต้นะครับประมาณนี้แล้วก็มาคอสอลองโซนะตามนี้ครับแต่ว่าผมเน้นที่สิบเอ็ดตัวจริงเลยแล้วก็ไปดูเทคนิคทีมและเทคนิคนักเตะกันเลยครับ let's go และนี่ก็คือเทคนิคทีมนะก็เล่นเกมรับเป็นสมดุลครับเล่นในกว้างห้าในลึกสี่เกมบุกต่อบอลเป็นสมดุลครับเล่นในกว้างห้าในในกรอบเจ็ดเตะมุมฟรีคิกหนึ่งรูปแบบทีมปกติครับและนี่ก็คือเทคนิคนักเตะนะก็ประมาณนี้เลยเอาแหละไปลงแรงกันเลย let's go แล้วช่องนี้มาเลยครับหลุยส์โซเลสหลุยส์โซเลสให้มาตรงนี้แต่ว่าบูสเกต มาสกัดไม่ได้แต่บอลยังเข้าทางอยู่แล้วก็ <laughs> ยังปัดออกไม่ได้ครับเทอร์สเตอร์เกนชาวีเอนเดสครับดักได้โรนิโยให้มาเอโต้ ยังไงเอาได้ครับเอโต้ ซามูเอล เอโต้ปั่นตรงนี้เรียบร้อยผมขึ้นนำไปก่อนครับหนึ่งศูนย์ โอเคมาครับ เอโต้ โซเลสโอ้โหสวยแล้วครับตรงนี้จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ครับแต่ว่าเทอร์สเตอร์เกนครับ super save เลยครับโอ้โหเหลือจะเชื่อครับทุ่มมาตรงนี้ครับโรนัลโญ่ดักมาได้ ชาบีเอนันเดสใช่ไหมโรนัลโญ่ไปครับ โรนัลโญ่เนี่ยครับถ้ามี first touch ก็จะไปอย่างเงี้ยเลยครับแล้วไหลมาตรงนี้องรีไม่รู้ล้ำหรือเปล่าแต่ยิงไปก่อนครับองรีโอ้โห โดนจับล้ำหน้าไปครับองรี นิดเดียวเลยครับ องรีให้มาตรงนี้ไม่ถึงโรนัลโญ่ครับ นิดเดียว ชาวบูสเกตดักได้ โรเบโตให้มาเมสซี่ ชาบีเอเนเดสมาที่เมสซี่ครับเอาเลยครับเมสซี่ลากมาแล้วปั่นด้วยซ้ายดูครับเรียบร้อยผมเมสซี่จนได้ครับ จะตีไข่แตกได้หรือเปล่าครับโซบอไซ มาที่หลุยส์โซเลสหลุยส์โซเลสเจอมาเซียโน่ครับโอ้โหดักได้ดีครับแล้วเอาเลยครับซามูเอลเอโต้ ไปครับ เอโต้เปิดมาให้กับองรีแล้วองรีก็ใส่ก้อยไปเรียบร้อยครับผม สามศูนย์ เลย จ่ายมาตรงนี้ครับปางบาท่าก็ยังดักได้อยู่ ดอกบากุลิตเจอมาร์คบาท่าครับสกัดไว้ได้ บูสเกตเบียดได้ครับสวยครับบูสเกตองรีครับให้มาที่เอโต้ เอโต้เอโต้นี่ครับโหเบียดมาได้แล้วซามูเอลเอโต้ปั่นตรงนี้ยังปัดออกไม่ได้ครับโอ้โห พิเตอร์เช็ค super save เลยครับ ชาบีเอเดสเปิดมาแล้วเป็นองรีได้โขกไปชนคานครับ เดซายี่ เดซายี่เอาครับองรี มีความฟิตแล้วก็เรียบร้อยผมตีเสมอมาได้ครับนี่ครับดูดันดีจริงๆครับองรี ดอกบาครับเปิดมาก็เข้ามือเทอร์สเตอร์เกนครับ โรนัลโญ่ มาที่เอโต้ครับ เอโต้ถ่ายมาช่องนี้ครับองรีองรี มาที่โรนัลโญ่ปั่นด้วยขวาไปเลยครับเรียบร้อยครับผมสองศูนย์ครับไอ้สองหนึ่งครับ ปั่นดีครับโรนัลโญ่ แทงมาตรงนี้ครับเอาเลยครับฟอนโดตอเรสดวลกับมาร์คบาท่าตอเรส เจอมาร์คบาท่าปิดมุมไว้ แล้วก็แย่งมาได้ครับมาร์คบาท่าสวยเลยแล้วเมสซี่ได้สวนครับเมสซี่ มาที่อองรีอองรีให้มาตรงนี้ครับเอโต้ มาที่เมสซี่ เอโต้เมสซี่ จะยิงตรงนี้ติดบอลครับแล้วโดนจับน้ำหน้าไปด้วยครับ กาเบรียลเดสมาที่จอร์เดียบา จอร์เดียบาแทงมาครับเอโต้ เอโต้แทงมาช่องนี้แล้วสวยแล้วอองรีซัดด้วยซ้ายแต่ว่ายังติดเซฟอยู่ครับโอ้โหถือว่า ทะลุช่องมาสวยนะ ตอเลสเปิดมา มาโอ้โหแล้วได้โหม่งครับแต่ว่า super save ครับเทอร์สเตอร์เกน ไปเข้าทางเชลซีครับแล้วตรงนี้มาร์คบาท่าโอ้โหแล้วฟุลลิตปั่นมาก็ยังติดเซฟเทอร์สเตอร์เกนเลยครับ ความมาอองรี มาที่เอโต้แล้วเอโต้ยิงไปตรงนี้ก็ปัดออกไปก่อนครับ ปีเตอร์ชไมเคิล โรเบโต เมสซี่ครับมาที่เอโต้ครับ เอโต้มาที่อองรีแล้วเอโต้ปั่นด้วยซ้ายไปเลยเรียบร้อยครับผม ขึ้นนำไปก่อนครับ หนึ่งศูนย์ จากซามูเอลเอโต้ เบคแฮมมาดีครับเบคแฮม เบคแฮมเปิดมาแล้วเป็น วิ่งได้หมู่ครับฟอร์รันแต่ว่าก็ยังตรงตัวเทอร์สเตอร์เกน เอาเลยครับ คันโตน่า จ่ายมานี้ฟอร์รันได้ยิงก็ฉลับครับยังปัดออกไปได้เทอร์สเตอร์เกน พอสโค ยิงมาก็ยังปัดออกไปได้อีกครับ บูสเกตครับ บูสเกตแทงมาตรงนี้ครับอองรีอองรีบอกว่าขอตีเสมอก่อนครับโอ้โหยิงไปไหนครับอองรีอองรีรอเพื่อนเติมครับ เดี๋ยวเรียกอองรี มาที่เมสซี่ครับที่มาที่อองรีปั่นไปตรงนี้ครับเรียบร้อยครับ มาครับตามมาครับ โอเคเมสซี่ให้มาบูสเกตอองรีไปครับเทเรียอองรีอองรีเปิดไปตรงนี้ครับเอโต้ยังครับยังไม่ได้ โต้มาที่บูสเกตอ่ะแล้วเมสซี่ปั่นด้วยซ้ายไปตรงนี้โอ้โห กดไม่ลงครับ ชาเบเดสมาที่เอโต้ครับอองรีมาที่เอโต้ปั่นด้วยซ้ายก็ยังปัดออกไม่ได้ครับโอ้โหไอซอน มาเชโนมา ซิกิโรโต บูสเกตครับ มาที่อองรีสวยเลยครับอองรี ลงโล่งครับอองรี แล้วปั่นด้วยขวาตรงนี้ครับเรียบร้อยครับผมคมๆหรือว่ายิงแรงจริงๆครับอองรี ชาบิลองโซลากมาครับตรงนี้ โอเคยังติดที่บูสเกต ชาบิเอเดสมาเมสซี่ได้อยู่นะ เมสซี่แทงมาให้กับอองรีไปเลยครับอองรีดึงมาแล้วปั่นด้วยซ้ายหุ่นยังไปติดลูดิเกอร์ครับ นิดเดียว ชาบีเอเดสเปิดมา เป็นอองรีได้โขกตรงนี้จนได้เลยครับโอ้โห จอร์เดียบา โอ้โหแล้วหลุดมาเฉยครับตรงนี้โฟเดนไหลมาตรงนี้แต่มาบาท่าครับโอ้โหยังดักไว้ได้แล้วโดนจับล้ำหน้าไปด้วยฮาแลนด์ ทีนี้ เอโต้ครับอองรีเตรียมวิ่งแล้วหาช่องมาแล้วแทงมาสวยครับแล้วเป็นเทลลี่อองรีปัดด้วยซ้ายไปเรียบร้อยครับ โอ้โห ต้องดูดีๆครับนะครับต้องให้นักเตะแบบยืนดีๆก่อน ชาบีเอเดสมาเอโต้อ่าครับเอโต้มาที่ชาบีเอเดสอองรีมาเนี่ยแหละครับผมเอโต้ไม่ต้องปั่นไปเลยครับเรียบร้อยไม่ต้องไป first touch เลยครับ โอ้โหคมๆครับเอโต้ แต่บอลดีครับแต่ว่าก็ต้องเป็นคนที่เล่นเกมรับได้ดีด้วยนะนะครับ ในระดับหนึ่งแล้วอองรีโมกไปตรงนี้เรียบร้อยครับดูครับ โอ้โหอองรี ดวลกับจอร์เดียบาร์ จอร์เดียบาสวยครับ มาปาท่ามาจอร์เดียบาให้มาที่โรนัลดินโญ่ครับโรนัลดินโญ่แทงมาตรงนี้ครับเอาเลยครับเอโต้แซงครับเอโต้แซง แล้ว ตกโอ้โหยิงไปเลยครับก็ยังติดเซฟ แจ็คลิดให้มาที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์พลิกมาได้แล้วยิงไปก็ยังติดเซฟเทอร์สเตอร์เกนแล้วยิงทีก็ปัดไอ้ double save เลยครับโอ้โห โอเคจอร์เดียบาดักมาได้เอาเลยครับ โรนัลโญ่ให้มาที่เอโต้ครับถึงครับแล้วเอโต้ให้มาข้างใน ชาวีเอนเดสเปิดมาแล้วเป็นอองลีโออองลี โหม่ไม่โดนได้ไงก่อน ฮาแลนด์ ฮาแลนด์เจอมาร์คบาท่า ยังเก็บมาได้ครับเอาอะไรครับบูสเกตบล็อกสวยแล้วเทอร์เซเกน ช่วยกันได้ดีมากครับตอนนี้ โรนัลดินโญ่ไป โรนัลดินโญ่โดยกับลูอิสแซงมาได้ครับโรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่ ให้มาตรงนี้อองลีจนได้เลยครับหนึ่งหนึ่งครับ มาครับตีเสมอมาได้ครับ จากเทอรี่อองลี เอาเลยครับแล้วเขาใช้ความเร็วของฮาแลนด์เลยครับ มาร์คบาท่าตามทันไหมโอเคครับมาได้ทันครับ เอโต้มาที่ชาเวนเดสเอาแล้วอองลีไปครับเดอแบกครับอองลี ปั่นด้วยขวาตรงนี้ครับคมๆครับสองหนึ่ง มาครับอองลี แก้ตัวได้ สุดยอดจริงครับ ฮาแลนด์ตรงนี้ครับมาเซียโน่สวยแล้วเทอร์เซอร์เกนเปิดออกมาก่อน บอลยังเข้าทางแมนซิตี้ครับแล้วฮาแลนด์ ยิงไปตรงนี้ครับปัดเอาไปก่อนเทอร์สเตอร์เกน ระวังครับโอเค ระวังครับสวยครับเอโต้เอาได้สวนนะ เอโต้ให้มาที่อองรีเอาเลยครับแฮตทริก จะได้แฮตทริกไหมอองรี ชิปไปตรงนี้ครับเรียบร้อยครับอองรีแฮตทริกครับ โอ้โหสุดยอด ก็จบไปสำหรับฟูลบาเซน่าก็ถือว่าเล่นมันมากๆครับผมแต่ว่าก็จะมีข้อเสียอยู่เล็กๆน้อยๆครับผมก็คือเกมรับเราครับผมว่าต้องมีตัวสูงนะคอยสกัดลูกโหม่งหน่อยครับผมเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราชอบโดนลูกโหม่งบ่อยนะครับ ก็ต้องระวังนะครับอาจจะเอามาสเทโนไปเล่นกลางรับก็ได้นะถ้าอยากเล่นมาสเทโนครับหรือว่าถ้าไม่ได้อยากเล่นชาบี้มากกว่าก็เอามาแทนบูสเกตครับแล้วก็หาเอาโรนบองนะมาแทนครับโรนบองเป็นปี จี อาร์ ยู ครับมาแทนได้ครับตัวนี้ก็ถือว่ารูปร่างสูงใหญ่โอเคเลยนะถือว่าเป็นข้อแนะนำนะครับผมแต่ว่ามาสรุปกันก่อนครับเริ่มจากข้างบนแล้วกันครับตัวกองหน้าแล้วผมก็ถือว่าเป็นเขาเรียกนะอย่างกับมอไซค์ครับผมเร็วทั้งคู่ครับผมอองรีก็จะแบบแบกเกมได้เยอะกว่านะตอนแรกผมคิดว่าเอโต้เนี่ยจะดูแบกเยอะกว่าแต่สุดท้ายแล้วอองลีนี่จบสกอร์ได้ดีกว่าเยอะกว่าแต่ก็เป็นเอโต้ด้วยนะผมที่แบบคอยปั้นให้นะครับผมก็ถือว่าโอเคนะทั้งคู่เอโต้จะพลิ้วๆคล่องๆก็ถือว่ายิงไกลได้ดีทั้งคู่นะครับโอเคอยู่นะอองลีจะแบบเท้าหนักไปหน่อยนะบางครั้งนี่ต้องระวังนะผมอาจจะกรอบไปได้ครับเพราะมีช็อตหนึ่งนี่คือยิงหลุดกรอบไปเฉยครับเอโต้จะหาช่องดีคือหาช่องดีผมว่าทั้งคู่นะแล้วก็เร็วครับถือว่าเร็วมากๆความเร็วฝั่งซ้ายฝั่งขวาโรนัลโญ่ก็ถือว่าโอเคนะความเร็วมีครับผมผมว่าวิ่งใช้ได้เลยใช้ได้เลยครับไม่ได้แย่ครับผมปีนี้ เอ็ม ดี แอล นะการจบสกอร์ก็มีปั่นจบสกอร์ได้อยู่ครับผมโรนัลโญ่ถือว่าโอเคผ่านอยู่ครับผมเมสซี่ก็มีจบสกอร์ได้เหมือนกันแต่ว่าคือถ้าใครคาดหวังก็อย่าคาดหวังมากผมเมสซี่แต่จริงก็เก่งอยู่นะก็เก่งอยู่ไม่ได้แย่ผมเมสซี่ แต่อาจจะไม่ได้โชว์มากนะครับผมสำหรับแผนนี้ตัวที่โชว์จะแบบจะเน้นไปทางแบบหน้าคู่กองหน้ามากกว่านะครับปีกจะแบบรองลงมาเลยด้อยลงมาเลยนะครับส่วนคู่กลางรับผมจะเด่นกว่าปีกนะครับคู่กลางรับเราก็บูสเกตเนี่ยจะดักบอลได้ดีมากๆนะผมส่วนชาวีเดสก็พัวพันได้ดีนะนะครับตัวเล็กนะครับผมแล้วผมปรับเป็นแบบรวบรันสูงด้วยก็เอามาช่วยเกมลุกได้ยิงไกลได้ครับผมส่วนเกมรับเราครับผมก็อย่างที่พูดไปนะแต่ว่าสองเซนเตอร์นี้ก็ถือว่าโอเคนะมาร์คบาธาจะโดดเด่นกว่าผมอยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วความเร็วก็มีกว่าครับผมส่วนมาร์เคโนเห็นความเร็วอย่างนี้ก็เร็วอยู่นะผมแต่ว่าบางครั้งก็แบบคือตัวเล็กไปหน่อยแล้วบางครั้งแบบคือยังไม่เด็ดขาดพอแล้วกันนะครับผมว่าต้องเอาตัวใหญ่มาดีกว่านะครับผมหรือว่าจะเป็นลียองตูรามเงี้ยก็เอามาแทนได้เหมือนกันนะครับให้เลือกระหว่างลียองตูรามกับโรนบองนะครับประมาณนี้ส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาแล้วผมว่าโอเคนะจอร์ดี้บาร์นี่คือแบบเก่งเลยครับผมคือไม่ค่อยมีจังหวะพลาดเลยนะถ้ามีก็น้อยครับน้อยเลยส่วนเซกิโรเบโตผมว่าโอเคนะครับผม เบียดได้รูปร่างก็พอใช้ได้อยู่นะไม่ได้แย่ไม่ได้แย่เลยครับเซกิโรเบโตส่วนเทอร์สเตอร์เกนครับผมบอกแล้วองค์อย่างงงครับโคตรเหนือผมนะครับ stack นี่คือแบบเห็นแค่เนี้ยแต่ว่าเซฟได้เกือบทุกจังหวะเหมือนเหมือนกันนะครับโอ้โหเอาเรื่องเลยเอาเรื่องเลยประมาณนี้ครับสำหรับทีมนี้ก็มาจัดอันดับสามคนเหมือนเดิมครับก็ตัวแรกนะครับที่ผมให้ก็น่าจะเป็นอองลีแล้วผมโชว์อย่างโหดเลยอองลีเอาไปเลยครับผมเรามาก็เป็นเอโต้แล้วผมอันดับสองตัวที่สามผมให้เป็นมาร์คบาธาครับตัวนี้สุดยอดจริงๆโอเคเลยครับผมส่วนตัวที่เกินคาดนะสองตัวผมก็ให้มาร์คบาธาสุดยอดมากๆครับส่วนตัวที่สองก็ให้เป็นเทอร์เซอร์เกนครับเอาเรื่องเลยครับผมโคตรหนึบครับส่วนตัวที่เหลือก็ถือว่าตามมาตรฐานเก่งอยู่แล้วผมไม่ค่อยมีตัวไหนที่ตกมาตรฐานนะไม่ค่อยมีครับก็จะมีแค่เกมรับเราต้องแบบเอาตัวสูงมายืนค้ำหน่อยครับเพราะจะได้กันลูกกลางอากาศนะครับประมาณนี้แล้วกัน ก็เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมก็ด้วย ช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยเจอใหม่คลิปหน้าครับผม เจอกัน